สวัสดีค่ะ นักธุรกิจทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะครูจอยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคำถามที่พบบ่อยมากๆ เวลาที่ได้คุยกับ พี พี นะคะ ก็คือ หนึ่ง นะ เป็นงานเกี่ยวกับอะไรคะ <laughs> คำนี้ตอบแบบ ตอบบ่อยมากนะคะ ก็คือเป็นงานที่สร้างชีวิตใหม่นะคะ ให้กับคุณโดยการที่ชวนคุณเนี่ยมาเป็นนักธุรกิจ Butterfly นะ แล้วก็ชวนให้คุณเนี่ยมีรายได้ ภายใน แปด เดือนเนี่ย แล้วมีรายได้ หนึ่งแสน บาทนะ แล้วก็ชวนคุณให้มามีชีวิตที่ดีๆด้วยกันนะ นะคะ สอง ต้องทำยังไงบ้างคะนะคะ หนึ่ง ใจคุณก่อนเลยค่ะ เอาใจคุณมาก่อนนะคะ ใจพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมนะ อย่าเอาประสบการณ์เดิมๆของคุณที่ทำธุรกิจอะไรมาขนาดไหนเนี่ย มาบอกว่ามาชี้ชะตาของคุณว่า เฮ้ย การลงมือทำเป็นนักธุรกิจ Butterfly เนี่ยมันจะทำให้คุณล้มเหลวอีกอย่างเงี้ยนะ อย่าเอาไอ้ประสบการณ์แย่ๆพวกนั้นนะมาชี้ชะตาคุณในวันนี้นะ เปิดใจเข้ามาก่อนนะคะ ไม่มีใครนะที่จะ มีชีวิตอยู่ย่ำอยู่กับที่แบบเดิมๆแล้วมีชีวิตใหม่ขึ้นมาได้อะคุณต้องออกมานะ ออกมานะ สองก็คือขอแค่วันละสองช่วงเวลาเท่านั้นนะคะ ก็คือช่วงของเที่ยงจนถึงบ่ายสองนะ แล้วก็ช่วงหนึ่งทุ่มจนถึงสามทุ่มนะคะ ในการที่จะนำคลิปเสียงคลิปวิดีโอ สินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมถึงคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ที่ ทางระบบของเราเนี่ยจะประเคนเทให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งคิดเองให้ปวดหัวนะคะ เรามีทุกอย่างให้คุณพร้อมหมดแล้ว ขอเวลาของคุณแค่วันละสองช่วงเวลาเท่านั้น แล้วในสองช่วงเวลานี้ใช้เวลาแค่ห้านาทีเท่านั้นนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือการทำแบบนี้ก็คือการช่วยลดการปิดกั้นใน Facebook ให้ได้ด้วย แล้วก็การทำการตลาดศูนย์บาทนะ ข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะนะคะ ธุรกิจนี้นะคะ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับนวัตกรรมความงามแล้วก็สุขภาพนะ แล้วที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีรางวัลการันตี มีคุณภาพแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเลยว่าการที่คุณจะนำไปใช้กับตัวเองหรือ อ่า ให้คนที่คุณรักเนี่ยแล้วมันจะเกิดผลไม่ดีนะ ไม่มีทาง impossible แน่ๆนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยครูจอยไม่เทใจมาขนาดนี้หรอก ใช้เองสวยเองดีเองสุขภาพดีนะ ไม่ต้องไปเชื่อคนอื่น ลองเอาไปทำดู นะ ที่สำคัญนะคะ ข้อที่สี่ รายได้เนี่ยจะมาจากตรงไหนคะนะคะ รายได้จะมาจากที่คุณเนี่ยค่ะ สร้างตัวตนใน Facebook จนสำเร็จนะคะ แล้วก็จะมีผู้คนมากหน้าหลายตาเลยนะคะ เข้ามาทักถามสินค้าของคุณ และผลิตภัณฑ์ของคุณที่คุณโพสต์นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ย เมื่อคุณเข้ามาเป็นนักธุรกิจ Butterfly แล้วเนี่ย คุณจะสามารถมีรายได้ถึงสามทาง แล้วที่สำคัญก็คือเป็นแผนรายได้ที่ให้รายได้สูงสุดถึง สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเรียกแผนรายได้นี้ว่า Velocity คือใจใหญ่มากกับการที่จะให้คุณเนี่ยแบบมีชีวิตที่มันดีอย่างที่คุณต้องการอ่ะเขาใจใหญ่เขาทุ่มมาก เพราะนั้นน่ะคนที่คิดที่จะทักมาเล่นๆอย่าทักนะนะคะที่นี่ต้องการคนจริงและคนทำจริงเท่านั้นนะอย่ามาทักเล่นๆนะคะถ้าทักเล่นๆเนี่ยถอยออกไปได้เลยนะ นะ ที่สำคัญข้อที่ห้านะคะทำไมถึงอยากจะชวนทำธุรกิจนี้ล่ะคะครูจอยก็เพราะว่าทำแล้วแล้วมันเห็นโอกาสไงเห็นโอกาสแล้วเนี่ยก็เลยเอามาบอกต่อเห็นโอกาสแล้วทำสำเร็จแล้วก็เลยเอามาบอกต่อบอกต่อสำหรับคนที่มีใจอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆไม่ใช่ทักเล่นทักหัวแบบนี้นี่จะมาทักนะแบบนั้นน่ะนะฟาดจริงนะแล้วที่สำคัญเลยก็คือคุณอยากมองหาโอกาสแล้วก็ชีวิตที่ดีๆของคุณน่ะแต่คุณไม่ยอมเปิดใจอะไรเลยสักอย่างไม่ยอมทำอะไรเลยอ่ะย่ำอยู่กับที่เดิมแล้วบอกว่าฉันจะสำเร็จฉันจะสำเร็จไม่มีทางไม่มีทางนะครูจอยนี่ทุ่มเททั้งตัวและหัวใจกับธุรกิจ Butterfly นี้เพราะมันตอบโจทย์ชีวิตของครูจอยและทำให้ชีวิตของครูจอยดีขึ้นมาได้จริงๆนะคะข้อสุดท้ายเลย ติดตรงที่ไม่มีเงินลงทุนเนี่ยแหละค่ะคุณจะรอพร้อมตอนไหนคะถามหน่อยนะคะคุณจะรอพร้อมตอนไหนคุณจะรอให้คุณน่ะไม่เหลือทางอะไรเลยเหรอคือจะต้องรอแบบว่าให้ตัวเองไม่เหลือทางเลือกใดๆแล้วเราถึงจะทำสิ่งนั้นเหรอโฟกัสที่ความสำเร็จของตัวคุณนะคะคุณไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายแต่คุณจะต้องเอาใจของคุณเข้ามาก่อนเสร็จแล้วทุกอย่างมันจะเข้ามาเองนะแล้วที่สำคัญเนี่ยในอีกแปดเดือนข้างหน้าเนี่ยรายได้ หนึ่งแสน บาทรอคุณอยู่โฟกัสที่ความสำเร็จนะอย่าไปโฟกัสไอ้ที่ติดนู่นติดนี่เล็กๆน้อยๆแค่นั้นอย่าเอามาเป็นอุปสรรคนะ